คำกวีของสุนทรภู่นะครับ มีหลายบทกวีมากๆตามตัวอย่างเหล่านี้นะครับ แต่ก็ที่ประทับใจนะครับ ยังคงใช้ได้จนถึงปัจจุบัน มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากจน ท่านสอนให้เรารู้จักเก็บหอมรอมริบนะครับ และก็ให้รู้จักประหยัดในการใช้สอยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน การใช้สอยที่ให้รู้จักพึงประมาณและให้รู้จักเก็บนะครับ จะทำให้เรามีชีวิตที่ไม่ยากจนนะครับ นี่เป็นสุภาษิตสอนหญิงนะครับ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆของ อนุสาวรีย์สุนทรภู่ นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ถึงหย่อมย่านบ้านกล่ำพอค่ำพบ จะประสบพบเผ่าพง พระวงศาขึ้นกุฏิที่สถิตท่านบิดา กลืนน้ำตาก็ไม่ฟังเฝ้าพรั่งพราย เป็นนิราศเมืองแกลงของท่านสุนทรภู่นะครับ นี่เราอยู่ที่อำเภอแกลงนะครับ เมื่อกี้ก็ ผ่านสวนสนผ่าน หาดแม่รำพึงมาแล้ว เดี๋ยวจะแวะ ทานกาแฟที่โรงแรมแมริออตนะครับ อันนี้เก็บบรรยากาศของอนุสาวรีย์ ของท่านสุนทรภู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ ส่วนตัว กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็เลยแวะมานมัสการอนุสาวรีย์แห่งนี้เพื่อเป็นสิริมงคล และก็เพื่อให้ประสบความสำเร็จในโปรเจกต์ใหม่ของเราที่จะทำที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ